การมาพากย์ของ
โอเค
Inside Out ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันเอ่อที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง นะครับ ก็เป็นเอ่อภาพยนตร์แอนิเมชันจากของ Disney และ Pixar Inside Out ภาค สอง นะครับสำหรับใครที่ดูภาคแรกเนี่ยเก้าปีที่แล้วนะ เก้า ปีผ่านมาเนี่ย Disney กับ Pixar ก็จัดให้อีก เก้า ลง ก็
เออ
ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กได้มีโอกาสได้รับเอ่อผมถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากเลย เพราะว่าเราผูกพันกับดิสนีย์ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ได้มีโอกาสพากย์เสียงเป็นตัวละครภาษาไทยนะครับในพากย์ไทยนะฮะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นตัวไหน มันจะเป็นสีสันให้กับตัว Inside Out ภาค สอง นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ใครที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวมีอะไรเนี่ยสามารถมาดูได้หมดเลยนะครับ
เอาไป
จะเล่าถึงการเติบโตของไรลี่แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองนะครับผมตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นอยู่ในหัวเด็กคนหนึ่งบ้างครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมเอ่อ Inside Out ภาค สอง ครับผม
ตอนแรกที่เขา
ยาก
นาย
ติดต่อมาว่าแบบเอ้ยไอ้น้อง
ต้องมาพากย์
นายมาพากย์นิดนึง
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ได้ ตอนที่จะพากย์ใช่ไหม
ตอนที่เออ
ตอนที่เขาติดต่อมา
ตอนแรกดีใจดีใจแบบดีใจเลย เพราะว่าเรา เรารู้สึกผูกพันกับละครแล้วก็เอ้ยภาพภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ แล้วก็ตัว Inside Out เนี่ยก็เป็นหนังที่แบบผมผมพูดว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในใจของผมของดิสนีย์เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังจิตวิทยาที่สนุก แล้วก็เอามาย่อยเป็นความเข้าใจคนที่ง่ายครับผมแล้วก็มันมีแต่ความน่ารักอ่ะมันมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความจริงแล้วก็ ผมรู้ว่าเวลามันจะ product แบบทำมาเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหน แล้วเราได้เป็นส่วนเล็กๆอะครับในในการพากย์เสียงครั้งนี้ของแอนิเมชัน
มันมีความยากง่ายขนาดไหนอะนายสำหรับการพากย์เสียง
ก็ตอนไปพากย์ตอนแรก ก็งงว่าแบบเฮ้ยเราต้องใช้เสียงไหน วิธีการพากย์ทำไง ที่เขาเปิด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรายังยืนอึ้งอยู่
<laughs>
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ทีมดิสนีย์ก็น่ารักครับก็ช่วยช่วยพากย์กัน แล้วก็เอ่อก็มีทีมของดิสนีย์แล้วก็ทีมพากย์อะไรก็คอยช่วยผมมาสอนเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเป็นวิชาใหม่อย่างเงี้ยครับ
เราต้องปรับเรื่องโทนเสียงหรือว่าอะไรไหมนาย
ต้องต้องปรับโทนเสียงตัวเองไหม
มันก็ อาจจะเรียกว่าจังหวะ จังหวะอะไรอย่างงี้ดีกว่าโทนเสียงผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกครับ เออ
แต่น้องนายลองลองลอง
ก็ยังต้อง
test เสียงนี้
test test อะ
test เสียงแนะนำว่าเป็นนายณภัทรอะที่ภาคอะ
ลอง
เอาเสียงที่พากย์เฉยๆ
หรือว่า คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูในโรงเขาเขายังไม่ให้ผมบอกอะไรทั้งนั้นไปดูในโรง
แต่แต่ส่วนตัวเองชอบตัวไหนมากที่สุดในเรื่องนี้อะ
ผมชอบทุกตัวเอ่อตัวจอยก็ชอบรู้สึกว่ามันมี เฮ้ยเฮ้ยเราเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
น้องนายเป็นสีไหนชอบสีไหน
พี่ติดเป็นเลย
จริง ๆ ชอบทุกสีนะ แต่ก็ชอบสี อืมเรียกเรียกตัว sadness ก็ได้ตัวร้องไห้หลาย ๆ คนมองข้ามไปแต่ว่าใช่แต่ว่าจริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเราแบบมีอะไรเราได้ปลดปล่อยร้องไห้มา หลังจากนั้นมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตจริงก็คือสีชมพูอยู่ เขินอายมันเขินอายยังไงดูอยู่
เนี่ยเนี่ย
ได้เหรอ
ได้เลย
โอเคโอเคเข้าเลยนะ
ได้
เก่ง
ได้ได้
เอาเอาปากปาก
ไหนๆละ
ฝากเลย
เอาฟังฟังก่อนฟังก่อน
ได้ได้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนดิสนีย์แล้วก็พิกซ่านะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้เลยนะครับ Inside Out ภาคสองนะครับเก้าปีที่รอคอยกันมานะฮะแล้วก็เอ่อภาคภาคนี้พิเศษยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวละครสนุกสนานมากแนะนำนะครับว่าต้องมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับดูที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้อรรถรสแล้วก็ไม่ได้ความแบบ ความอิ่มอกอิ่มใจเท่าในโรงภาพยนตร์อีกแล้วนะครับแล้วก็เอ่อถ้าใครที่อยากดูภาคไทยก็
อะไร
รบกวนรบกวนลองดูนะครับแล้วก็ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เอ่อลองไปเดากันนะครับว่าผมได้พากย์เป็นตัวไหนนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ Inside Out วันที่สิบสองนี้วันแรกทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่า
อ่าถามถึงถึงทริปสวิตที่มันสวีทขนาด
สวีทสวีทสวีท
สรุปเป็นประเทศสวิตหรือประเทศสวีท
ประเทศสวิต
อ่
เออ
ประเทศส
า
แต่
วิต
ที่ที่ที่
ว่า ที่มัน
ที่สวีท
สวีท
ที่มีช็อกโกแลตที่หวานสวีท
เอ
อ๋อ
มากโอเค
อ
แต่
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวมา
สนุกสนุกก็แบบมีมีคิวกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออไปไปเลยเพราะว่าเราก็ทำงานหนักกันทั้งคู่
ค่ะ
ไปหลายวัน
ใช่ไปไปไปหลายวันเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ดีพอดีก็เลยแบบเอ้ยไปเลยแล้วก็ แล้วแล้วทีนี้มันก็แบบ เอ้ยมันอยู่ในช่วงที่พอดีทุกอย่างอะไรก็เลยไป
จริงๆวางแผนมานานไหมคะกว่าที่จะเคลียร์คิว
ไม่นานไม่นานคิวยากกันทั้งคู่เลยครับแต่พอได้คิวก็เออไปไปเลย
เออ
ใคร
ทำไม
ไอ้เรื่อง
เป็นคนใครเป็นคน plan นะนาย
ถึงเลือกสวิตอะคะ
อะไรนะ
ใครเป็นคน plan ว่าจะไปเมืองไหนเมืองไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ช่วยกันสองคนแหละแต่แต่หลักๆก็ผมก็อ่านแล้วก็นี่แล้วก็มาคุยกับเฟิร์นว่าเป็นไงบ้างอะไรเราอยากไปตรงนี้ไหมหรือตรงนี้อะไร
ทำทำไมถึงเป็นสวิต
ทำไมถึงสวิตอะคะ
เราชอบธรรมชาติคืออย่างแรกเลยคือชอบธรรมชาติแล้วก็เอ่อชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้ยินว่าชอบเธอ
เออ
ชอบเดิน
ชอบเดินชอบเดิน
ชอบชอบเดินชอบวิวธรรมชาติชอบเสียงน้ำชอบเห็นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
แล้วนายเก่งมากนะพาใบเฟิร์นขึ้นสลิงได้
เขาเก่งกว่าผมอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
คือพี่เคยเห็นคนร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกข้าง
<laughs> เป็นอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นคือตัวจริงหรือยังไง
ก็เป็นอย่างนั้นเหรอ
คือคือผมอะเคยเคยบ่นกับเขาว่าเอ้ยอยากเล่นนะแต่ว่าที่ผ่านมาที่เคยไปสองสามรอบก็ไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขารู้ว่ามันมันเป็นเครื่องเล่นที่ต้อง book booking ล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่พอกำลังจะลงเขาแล้วมันมีที่ว่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เฟิร์นก็ถามตลอดเลยเล่นไหมหน้าตาตื่นเต้นมากเล่นไหมอย่างเงี้ยผมก็แบบ เฮ้ยอยากเล่นอยากเล่น <laughs> เข้าไปเล่นแต่ระหว่างเดินไปที่เครื่องเล่นเขาก็แบบค่อยๆเปลี่ยนสีหน้า
เริ่มจะถอดใจ
แล้วซื้อตั๋วไปแล้วเออ
เออ
คือจริงๆเขากลัวแต่ว่าเพราะเราอยากเล่นเขาก็เลยจะไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่ตอนหลังเขายอมรับว่าเป็นอย่างนั้นนะใช่ก็
เออ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมแบบเออเขาแบบยอมเล่นกับเรา
ก็น่ารักมาก น่ารักน่ารักเขาคงไม่รู้ด้วยแหละว่าตอนแรกเล่นอะไรเพราะมันมันไกลมากอะผมก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีซุ้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า
นึกว่า
นั่นแหละก็ตาม
แล้วพอตอน
นึกว่าเป็นกระเช้าสวย
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เขามาเฉลยว่าเขากลัวนะแต่แบบเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเล่นแล้วบอกเขาว่ายังไงอะ
ฮะ น่ารักน่ารักแบบน่ารัจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็
อ่า จริงเหรอพูดแค่น่ารักจริงเหรอ
แล้วลงมาปลอบขวัญกันไหม
ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้กิน
อ๋อ
นั่นแหละครับผมแต่ก็
ทริปนี้มี moment น่ารักน่ารักเยอะนะที่ออกมาภาพถ่ายที่ออกมาเป็นไงบ้างนาย
ดีนะคือแบบสนุกสนุกสนานแล้วก็ทำงานทำงานมาหนักทั้งคู่เลยก็ได้พักผ่อนจริงๆแล้วก็ มันมันสนุกครับแล้วประเทศเขาก็ภูมิทัศน์อะไรก็สวยงามคนก็น่ารักครับผมแล้วก็ไปช่วงนี้อากาศก็ดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็
การเอ่อการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันสองคนอย่างนี้มันได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนายจริงๆแล้ว
ได้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะมันมันไม่ได้แบบสบายอ่ะทริปที่พวกผมเลือกไปมันมันลุยมากเลยนะเอาจริงๆแล้ว
อืม
เฟิร์นก็ลุย
พี่ถามหน่อยว่าทำไมเราถึงไม่เลือกไปตรงสวิตที่มุมมันสบายสบาย
ที่มัน
ทำไมเราต้องไปเดินเขาไป
สวยธรรมชาติดีๆโรแมนติกโรแมนติกเออ
มันมีมั้ยหรือว่ายังไง
เป็นคำถามที่ดี
เออทำไม
ผม ผมก็เลยต้องมาถามตัวเองตอนนี้
เออเออ
ไม่หรอกคือเราเราชอบอะไรที่แบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆจุดที่เป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเฟิร์นเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเห็นในภาพได้แต่เขาอยากสัมผัสที่เป็นธรรมชาติที่แบบภูมิประเทศที่มันไม่มีจริง
เขามีสะกิดไหมว่าทำไมไม่ไปที่แบบ
เออหรือระ เออหรือระหว่างทางมีใครงองแงมาระหว่างนายกับใบเฟิร์นใครงองแงมากกว่ากัน
สวยๆถ่ายรูปสวย
ไม่มีงอแงนะช่วยกันทั้งคู่แล้วก็
ๆอ่า
หลงกระจายเฟิร์นแล้วแบบเออหลังๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเรากินข้าวกินอะไรแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะคอยทำให้น่ารักตลอด
เขาเขาโชว์ฝีมือทำอาหารหลายมือไหม
ผมผมชอบไหมเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเขา
ไม่ใช่หลายมื้อหลาย
อ๋อ
หลาย
มื้อ
หลายมื้อทำหลายมื้อนะเขาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบทำอาหารเนี่ยแหละ
มือไหม อร่อยไหม
อร่อย
อ่าอย่าตามแผน
ไม่ทำไมเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
อย่าตามแผน
อะไรอร่อย
จังหวะจังหวะช็อตเมื่อกี้
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยหมดแหละเขาทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
อ่านี่คือเพราะว่าเขาทำหรือเปล่ามันถึงอร่อย
จ้า
ไม่หรอกไม่หรอกอร่อยจริงๆแต่เขาแบบเฟิร์นก็จะแบบมีความแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ยรสชาติเป็นไงเพราะปกติเขาก็ทำกินเองอะไร
อ่า
มีมีตีกันไหม
อะไรนะ
มีตีกันไหมในทริป
ตี
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยใช่เขาเขาเป็นคนน่ารักเข้าอก
อ๋อ
ถ้า
เข้าใจทุกอย่าง
อ่า
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าจะมีทริปหน้าอีกไหมคะ
ทริปต่อไปก็สบายแล้วอะไรอย่างงี้
ก็ก็ดีนะก็ก็วางแผนว่าเออคงเที่ยวกันเรื่อยๆตราบใดที่มีเวลาว่างนะเพราะหลังจากนี้เราทั้งคู่เฟิร์นยิ่งเฉพาะเฟิร์นเนี่ยเขาก็เอ่อกลับมาก็เวิร์กช็อปละครเรื่องใหม่อีกแล้วก็
พอ
คงไม่มีคิวกันอีกยาว
ที่ต่อไปต้องต้อง
พอพ่อหนุ่มกรรชัยเราแอบเป็นห่วงว่ากลับมาจะเป็นเบาหวาน
เออพี่หนุ่มเขาแซวอะเห็นเปล่า
ๆเห็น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 
แล้ว
เออ
ก็
ยังไงล่ะ
ส่วน
ก็โทรหาแล้วโทรหาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเขาแซวอะไรคะ
ว่า
ใครนะ
พี่หนุ่มแซวอะไรไหม
เป็นใจ
ไม่เขาสาธุอยู่
อ๋อ
สาธุอยู่
แรงอยู่นะ
อ้าวก็จริงไงผมรู้จริงไงผมก็โทรไปได้
เออ
อ่าอ๋
ได้ยินเสียงด้วยไง
สาธุ
อ
มันก็ไปแซว
เออแล้วเขาแล้วเขา
อ่ะ
ว่าหวาน
แซวอะไรเพิ่มอีกไหม
อะไรนะ
เขาแซวอะไรเพิ่ม
เขาแซวอะไรเพิ่มไหม
ไม่ก็เขาก็บอก enjoy เที่ยวให้สนุกอะไรเงี้ยเขารู้ว่าคิวคิวแต่ละคนมันยากมากเลย
ยา
อ่ะน้องนายขออนุญาตถามช่วงที่เราเออไม่อยู่เนอะมันก็มีเกิดดราม่านิดหน่อยเรื่องที่คุณแม่น้อง
ได้เลย ได้เลย อ่าอ่าใช่ใช่
ได้เห็นไหมคะ
แม่เหงา
เห็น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 
เออ
ตกใจไหมคะถามว่าตกใจ
คือ ก็จริงๆมันเป็นเรื่องปกติคนเรามันเจอแบบเรื่องอารมณ์หลายหลากหลายอารมณ์มาแหละ
อ่าอ่า
มันเรื่องเรื่องเรื่องการแบบ เออความเหงามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายแบบมากไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็เลือกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมก็
ตอนตอนที่แม่โพสได้โทรมาถามแม่ไหมคะว่าแบบเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนๆเขาก็อยู่รอบข้างพอนั่นเสร็จก็มีเพื่อนเขาทุกคนมารับไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่น
เขาก็เลยเปลี่ยนแคปชั่นว่าอิ่มมาก
<laughs> ใช่ กินข้าวอะไร
เพราะว่าคนคนก็กลายเป็นว่าโยงว่าเออเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ไม่อยู่บ้าน
เราไปเที่ยวกับแฟนแล้วแม่อยู่บ้าน
อ่านั่นแหละครับผมแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็ซื้อของฝาก
เออ
แต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนาย
ไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดู
อ่าฮะ
Inside Out
อ่า
จะเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจอารมณ์ของแบบคนมากขึ้นมีหลากหลายกดคอยกดปุ่มอยู่ในหัว
อย่างตอนนี้
ก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้น
ใช่อย่าโยงเลยครับผม
ไม่
อะอย่างอย่างตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เขาใหญ่เป็นหลัก
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผม
อ๋อ
ไม่มา
อยู่กรุงเทพเขาก็ไปไปมามา
แต่คือโดย
พอพอเขาได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศคุณยอดเขาดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นนะผมก็ขับรถไปเยี่ยมเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โชว์บ้านเลย
เพราะเห็นช่วงหลังๆคุณแม่ก็คือมีเพื่อน มีเพื่อนคอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขารอบข้างก็น่ารักครับ
อย่างล่าสุดเขามีลูกรักคนใหม่แล้วนะ
<laughs> เห็น
เห็นยัง
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีน่ารักดี
เห็นยัง เออ
ใช่เขาน่ารัก
นี่เรา
แซวไหมแซวแม่ไหมแซวแม่ไหม
นี่เราเออ
ไม่ได้แซวไม่ได้แซวเห็นเขายิ้มเห็นเขาอะไรก็
นี่คนแซวนะว่าไอ้น้องนายต้อง
happy
ต้องออกแล้ว
ออกแล้วนะแม่มีลูกรักคนใหม่แล้ว
ใช่เขาน่ารักจริงครับเขาน่ารักจริงครับทีมทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่าเออน่ารักน่ารัก
อ่า
คือแบบมันก็โอเคใช่ไหมที่ทำให้แม่แบบสดใสขึ้นกับงานที่มีเพื่อนเพื่อนมีน้องๆมา
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็มีแต่สนับสนุนให้ทำอยู่แล้ว นั่นแหละครับ
อ่ะ
โอเคนะค
โอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณนะ